ให้น้องเชอร์เบตหยิบก่อนหลับตาหยิบ
หลับตาหยิบ
นี่ค่ะ หยิบเลย มันจะมีสองรสชาตินะคะ หยิบเลยค่ะ
อุ้ยมันไม่รอ
ได้แล้ ว ชอบไหมคะชอบไหม
มันไม่รอ AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ AUDI FAMILY นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเซเว่นนะคะ เราก็จะนั่งหลังกระบะไปเลยออดี้ปีนแล้วนะคะ อ้าวหาทางปีนแล้วนะคะ ไป
แม่
อ่ะไป
เอาคุณขึ้นมาเร็ว
อ่ะโต้ขึ้นไปสินั่งลงค่ะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เราต้องนั่งข้างล่างนะคะ พี่โต้ต้องนั่งนะ
เงินหล่น เงินหล่น
ไม่ได้ไม่ได้ นั่งดีๆ
นี่ไหว้ศาลก่อน
จับพี่ด้วย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซเว่นเลยนะคะ เด็กๆ ออดี้นั่งกระบะชมวิวนะคะ โอ้อากาศดีไหมคะ ถึงเซเว่นแล้วนะคะ เอา อุตส่าห์บอกว่าจะแวะเซเว่นนะ
เซเว่นนี้ค่ะ
หรือเปล่า
นี่นะครับ
สรุปป๊าป๊าเลยมาอีกเซเว่นหนึ่งนะคะ
เรา
เป็นเซเว่นหน้าหมู่บ้านเราเลยนะคะ ไป
โล
วันนี้นะคะ วันนี้ออดี้เขาอยากซื้อไอติมไปแจกเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่า เมื่อวานเพื่อนๆเอาของเล่นมาแจกออดี้เยอะแล้วใช่ไหม เพื่อนๆมีกี่คนคะออดี้
เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคน โอ้โห เสื้อออดี้ดำมากนะคะ อ่ะ มีใครมั่งนะ
หนึ่งพี่เฟอร์พี่
หนึ่ง เอาไปอันนี้เอาไปปนๆกันหนึ่งสองสามเอานี้ไปด้วย
เบ
เอานี้ไปไมโล สองสาม
ออมเลตเอ้ยเฮ้ยก็นะ
สี่
มีพี่เฟอร์บี้
อ่ะ
น้องนัท
อ่ะ
เชอร์เบต
น้องนัทเหรอเขาเป็นพี่เธอแล้ว
พี่นัท
เออ แล้วอะไรอีก
ก็ เชอร์เบต
อ่ะ
เอ้ยเชอร์เบตเอาไปแล้วป่ะ
นับวนไปวนมาค่ะ ไม่ไหวนะคะ
ไม่ใช่สิ
เดี๋ยวแม่ช่วยเลือกดีกว่า นี่ เอานี้ไปด้วย น่าจะมีคนชอบช็อกโกแลตนะคะ กี่อันแล้วเจ็ดอันยังแปดอันครบยังแปดอันปะไหนดูดิ
เดี๋ยวก่อนมีใครบ้างที่
ไม่ต้องนับแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ดูให้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาอีกอันนึง เอาอันไหนอีกอันนึง เอาเป็นไมโลเหรอ โอเค
คุณแม่ดื้อแล้ว
แปดอันนะคะ อะไรคะ
หนู เมื่อเราต้องนับใหม่
โอ้ ออดี้เย็นไหม นับใหม่ทำไมอ่ะ
นับใหม่อ่ะอันนี้หนึ่งเยี่ยมเลย
ใครคะ
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด
อ่ะแล้วเราจะลองนับเพียมเลน
เจ็ดอ่า
เชอร์เบ
อ่า
น ออดี้
อ่า
ตังตัง
เออ
เนาะพี่นัท
อืม ต้นน้ำ
ต้นน้ำ
ใคร <laughs> ลืมแล้ว ไม่รู้นับใครเนี่ยเพื่อนเราน่าจะมีประมาณแปดคนแหละ ป่ะ
เพื่อน
แล้วเดี๋ยวเราไปให้เขา สุ่มเลือกเองนะจับเลือกเองนะโอเคไหม
แล้วเวลาอันนี้เก็บ
อะไรเอาไปให้หมดเลยแปดอันค่ะ
แม่จะให้ที่ถือคนเดียวกินให้หมดไปเลย
ไป ถ้าเพื่อนๆไม่อยู่ทำไงนะ
แล้วถ้าไม่อยู่นะครับผมกินหมดเลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่อยู่กินหมดเลยเหรอ
และให้น้องแค่ชิ้นเดียวโอเค
อ่ะแต่เราแช่ตู้เย็นได้นะ เออเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะว่าเราจะเจอเพื่อนๆออดี้หรือเปล่า ออดี้ เจอเพื่อนไหมคะ นี่ค่ะตอนนี้เราถึงในหมู่บ้านแล้วนะคะสรุปเด็กๆอยู่ครบเลยเด็กๆอยู่ครบเลยใครอยากกินไอติมยกมือสิ ใครอยากกิน
เล็กไปใหญ่ค่ะ
เล็กไปใหญ่เหรออ่ะ เรียงแถวค่ะใครตัวเล็กสุดมาอยู่หน้าค่ะ อ่า
ไม่เอาไม่เอาอายุไม่เอาอายุ
อ่าเรียงเรียง ไม่เอาอายุใช่ไหม
ไม่เอาอ่ะจะเอา
อ่านัดอยู่นัดอยู่ข้างหลังค่ะพี่นัทต้องอยู่ข้างหลังนะคะพี่นัทตัวสูง
ดิ
อ่าแม่แหม่มมันจะมีไอติมอยู่ในนี้นะคะสองรสชาตินะคะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องเชอร์เบตหยิบก่อนหลับตาหยิบนี่ค่ะ
หลับตาหยิบ
หยิบเลยมันจะมีสองรสชาตินะคะ หยิบเลยค่ะ
อุ้ยมันไม่โล
ได้แล้ วชอบไหมคะชอบไหมคะชอบต่อไปตาต้นน้ำ
มันไม่โล มันไม่โล
หลับตานะหลับตานะ
เย้
เย
เย้
้ ถ้าใครได้อันที่ไม่ถูกใจห้ามเสียใจนะคะ
จะน้ำแต่ว่ามีอันเดียว
โอเคไหมเดี๋ยวเพิ่งนะจะขยับกันมาถึงไหนคะ
ไม่มีอันเดียว
อ่ะแป๊บนึงนะ
กินเลยได้ไหม
แม่แหม่มหาทางก่อน
แต่พูดจริง
อ่ะตาตั้งๆ หลับตานะคะซื่อสัตย์นะคะหลับตาค่ะ
แต่ขอดู
หนึ่งสองเอ้ยมาเป็นโล
ขอดูหน่อยว่ามีไอติมอะไรบ้าง
ไปบอกอ่ะตาออดี้นะคะหลับตานะ
ไม่เห็นเงาสีเขียวอ่ะ
หลับตา หลับตาหลับตา ได้ไมโลนะคะ <laughs> เสียใจไหมคะ
ตาหนู
เสียใจไหม
อุ้ย
อ่ะ
สองอันสุดท้าย
ตาเฟอร์บี้ก่อนค่ะเฟอร์บี้นะคะ น้องนัทคะเฟอร์บี้ได้ไมโลอย่าเพิ่ง
ไว้ได้ไหม
ตอนนี้นะคะตอนนี้จะเหลือมาร์ชเมลโล่หนึ่งอัน ไมโลหนึ่งอันออมเล็ตอยากได้อะไร อยากได้ไมโลเหรอต้องจับให้ได้นะ หนึ่งนี่อยู่นี่ <laughs> ถุงนี้ หนึ่งสองสาม ไมโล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 
จะจับหนูจะจับเพราะว่าไมโลมันไม่ไหว
โอเคต่อไป
ฮะอันสุดท้าย กินได้ยังนะ
โอเค
กินได้
กินได้เลยไหนแกะแกะกันเป็นปะ
อันนี้อันนี้ที่ซันนี่เอา
ชอบไหมชอบไหม
ซันนี่เอา
เอ้ยอันนี้ถูกใจไหมคะอันนี้ถูกใจไหมออดี้ถูกใจไหม ออดี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรตังๆถูกใจไหมคะ
ใจหนูกินได้สองอันหนูชอบสองอัน
เฟอร์บี้ถูกใจไหม ถูกใจ ออดี้อ่ะออดี้แลกกับพี่ตังไหมอ่ะ
เรื่องตังไปแล้ว
พี่ตังกินแล้วไอไมโลเหมือนกัน กินได้กินได้ออดี้
เอาไหม เร็วดิมันก็กินได้อร่อยนะ
มีเด็กมีเด็กไม่ถูกใจหนึ่งอัตรานะคะ
มันไม่กินนะ อันนี้หนูชอบ
ชอบอุ้ยดีใจอ่ะ
อันนี้หนูชอบหนูชอบ
โอ้โหชอบหนูก็ชอบแล้วหนูออดี้ล่ะคะ
หนูชอบสองรส
หนูออดี้ก็ต้องชอบนะคะหนูออดี้แกะกินเลยค่ะ
ทำไมเรียกว่าหนูอ่ะดิ
ค่ะ โอ้วันนี้ได้กินไอติมนะคะออดี้เอามาแจกพี่นัทไปแล้วนะคะ ไปแล
แต่ลูกน้มวัว
ว โอเค โห อร่อยกันเลยนะคะร้อนๆแกะให้ออดี้หน่อยค่ะสงสารเด็กคนนี้ไม่ถูกใจอยู่คนเดียวนะคะ ดวงไม่ดีนะคะหยิบไม่ได้
ดวงดีมากเลยหนูแต่ของดวงดีหนูเห็นเงาสีเขียวๆหนูเลยจ้องได้ตัวจี
ของหนูดวงดีใช่ไหม โอ้โห โอ้โหออดี้ไม่เป็นไรนะคะวันหลังยังมีใหม่นะคะวันหลังเดี๋ยวเราก็จะได้นะคะ กินกินเร็วๆเพื่อนเขากินกันหมดแล้วนะ
อร่อยมากเลย
เร็วๆ เอออร่อยเลยเนาะ อืม มีเด็กคนนึงนะคะเขาไม่ถูกใจ นะคะแต่ก็ต้องกินนะคะ
หนูถูกใจสองอันเลย
หรอมามากินได้สองอันเลยใช่ไหมอันไหนก็กินได้ใช่ไหม
อ๋อดิ อย่าพูดงี้หนูซื้อมาให้
เออเห็นไหมเนี่ยนี่น้องเชอร์เบตเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อมาให้ใช่ไหมใช่ไหมโอเค
ไม่จริงหรอก
ใครชอบคลิปนี้
ซื้อมาให้จริงหรือเปล่า
เร็วๆเอาเร็วๆ หนึ่งเอาปิดคลิป
เก็บในหนูโคตรจะให้ไลค์กดแชร์
ใครชอบคลิปนี้ช่วยกด
ไลค์กด
กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Audi Family ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เด็กๆขอตัวไปกินไอติมกันก่อนนะบ๊ายบาย
โอ้ยไม้แทง
สังเกตคนเสื้อชมพูบ๊ายบาย